นี่ จากลัมปีสกิน แผลที่มันแห้งมันแตก ยาวมาก มันเป็นรากเลยค่ะ นี่ดึงออกมาจากแก้มยังบวมอยู่เลย บวมชึงอยู่เลย มันก็เริ่มหายแล้วตัวนี้ เป็นตัวที่สอง เริ่มฟื้นฟู ฟื้นฟู ลองดึงแล้วเป็นรากแบบเนี้ย น่ากลัวมาก ไม่รู้โรคอะไร น่ากลัวมากเลย ดึงออกมาแล้วมันเน่า มันเหม็น